สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการควบคุมต้นทุนกันนะคะ การควบคุมต้นทุนต้องทำอย่างไรบ้าง ปกติแล้วในการทำธุรกิจเราจะต้องมีงบประมาณ เมื่อมีการวางงบประมาณ คือการวางแผนในอนาคต ว่าเราต้องการควบคุมต้นทุนหรือควบคุมธุรกิจของเราอย่างไรบ้าง การวางแผนประมาณการเป็นการ forecast คือการพยากรณ์ไปข้างหน้าในอนาคต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง คือสิ่งที่เรารันธุรกิจไปแล้ว แน่นอนย่อมเกิดต้นทุนในการทำธุรกิจ เราได้ต้นทุนซึ่งเป็นต้นทุนจริง หรือเรียกว่า actual cost สิ่งที่ผู้ประกอบการทุกท่านจะต้องทำคือนำงบประมาณการของเราเปรียบเทียบกับต้นทุนจริง เพื่อหา variance หรือผลแตกต่างที่มันเกิดขึ้น ว่าแตกต่างกันอย่างไรตรงไหนมีเหตุผลเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ความแตกต่างที่มีผลดีและผลไม่ดี ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เราเป็นนักบัญชีบริหารจะต้องนำมาวิเคราะห์ทั้งสองด้าน ตัวอย่างเช่น การเปรียบเทียบประมาณการต้นทุนกับต้นทุนจริง ว่าการกำหนดปริมาณในการใช้วัตถุดิบเพื่อการผลิตไว้ ทั้งปริมาณและมูลค่าของวัตถุดิบที่ใช้ไปเป็นปริมาณเท่าไหร่บ้าง ปรากฏว่าผลแตกต่างออกมาอาจจะมีมากกว่า น้อยกว่า สูงกว่า ต่ำกว่า ดีหรือไม่ดี สิ่งที่เวลานักบัญชีบริหารนำมาวิเคราะห์จากสองสิ่งนี้ว่าประสิทธิภาพที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากอะไร มีราคาทำให้เกิดปัจจัยความแตกต่างกับการที่เราประมาณการเอาไว้อย่างไร เช่น เกิดขึ้นจากต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงน้อยกว่าที่ประมาณการเอาไว้ เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากราคาที่สามารถซื้อวัตถุดิบได้ในราคาที่ต่ำลง ในส่วนของการซื้อวัตถุดิบได้ในราคาที่ต่ำลง ในส่วนนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับฝ่ายจัดซื้อนะคะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจากฝ่ายผลิตต้นทุนของวัตถุดิบที่เกิดขึ้นจริง น้อยกว่าประมาณการเอาไว้ เพราะประสิทธิภาพในกระบวนการของการผลิตหรือฝ่าย production สามารถลดส่วนสูญเสียในกระบวนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลพิสูจน์ให้เราเล็งเห็นว่าประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตเนี่ยทำให้ลดสูญเสีย จะทำให้มีต้นทุนที่ต่ำลงจากการประมาณการไว้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ฝ่ายบริหารหรือผู้บริหารสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปให้ reward กับทีมงานของเราได้ หรือเอามาเป็น KPI วัด performance เพื่อ reward ให้กับทีมงานของเราในอนาคตต่อไปได้เช่นกัน ถึงตรงนี้แล้วผู้บริหารก็จะได้ข้อมูลในการนำไปใช้งานหรือการบริหารธุรกิจได้มากขึ้นแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะนักบัญชีบริหารต้นทุนจะช่วยให้ท่านดำเนินธุรกิจฝ่าฟันมรสุมที่เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ไปได้ด้วยกันทุกท่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ